เกมมาครับก็อยู่ในมินิเกมอะไรวะ มินิเกมอะไร
เอ้ยไม่ใช่มินิเกมมันเป็นไอ้นี่อ่ะ
ไม่ใช่มินิเกมหรอกอะไรไม่รู้
เอ้ยมีนแล้วตกมา
มันคืออะไรไม่รู้ว่าเอือก
เฮ้ยมีนแล้วได้ธนูกระดาบมาเว้ย
เอ้ยใครแม่งตีวะจะตายละ
เฮ้ย เฮ้ยมีนไม่ใช่ตีมีนเราได้ชุดเกราะมาด้วย
ไหนอะเราไม่ได้อะไรเลยดีกว่า
เราได้
เอ้ยได้แล้ว
มีนขอมั่งดิ
นี่อยู่ในรังเนี่ยเพียบเลย
แป๊บนึงขอไอ้นี่ก่อนมีนระวังมีนโดนตีอะเฮ้ยมีนนี่ชุดเกราะอยู่ในนี้นะ
ไหนวะ
อยู่ข้างในอ่ะในกล่องอ่ะ
แล้วเราเอาธนูอะไรมาตั้งเยอะแยะวะเนี่ย
เอามีนเอาธนูไปหมดเลย
ไม่เยอะเอ้ยไม่หมด
นี่มีรองเท้ามี
ไหนยังไม่เห็น
รองเท้าอยู่นี่นะ
โอ้ย
เอาเอ้ยมีโทษ
เราไม่ตายนะ
เฮ้ยเราตีคนอื่นตายเลยอาร์คเราได้ค่ะ
ใช่เหรอ
เออเราได้คิวเลย
อันโดดมาดิเอ้ยทำไมเราเลือก
อะไร มีนลองดูชื่อมีนลองเข้าไปดูชื่อที่คนฆ่านี่กูฆ่าคน
นึกว่าตีเรา
มีไป
ไหนอะชุดเกราะยังไม่มีเลย
เอาเฮ้ยเร็วเนี่ยข้างบนเนี่ยที่เกาะอยู่ข้างบน
ไหนของแม่งวะชุดเกราะอะไร
เนี่ยอยู่ข้างบนหัวเนี่ย
โอ้โหแล้วมัน
ของเนี่ย นี่มีนหมวกอยู่นี่มีนหมวกอยู่นี่
มองอยู่อีกฝั่งหนึ่งรู้ละ ใช่ปะ
เร็ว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 พร้อมยังเฮ้ยไม่มีอาหารให้ด้วย
หมวก รองเท้าใช่เหรอ
เออไม่มีอาหารให้
ก็จะตายแล้วดิเนี่ย
นึงขอดูก่อน
ใส่เข้าไปดิใส่เข้าไปดิเอ้ย
ขอดูด้วยดอกเปอร์ก่อนเอ้ยดอกเปอร์ก็ไม่มีอาหารให้มีไปเร็ววิ่ง
เราเอากางเกงมัน ใช่เหรอพี่ไม่มีอาหารอีกแล้ว แล้วเราเอาดาบมาทำไมวะเยอะแยะ
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยไปฆ่าคนดีกว่า
ไหนพี่อะ
มีช่วยเราก่อน
เราอยู่สีน้ำเงินกัน
เอ้ยเอ้ยเออเนี่ย
เอ้ยตีกันทำไม
เอ้ยเออ
เราอยู่สีน้ำเงิน
พวกเรานี่หว่า
ลุดไอพี่
เอาก็นึกว่ามันไม่ได้ให้เป็นพวก มีใครตีมินปะ
ไม่มีอ่ะ
น่ะใครตายมีไปฆ่าคนเนี่ย
ยัง
เอ้ยมินมีใครตี
ใครตีวะ
คนตี เอ้ยมันไม่ได้เป็นพวก
เอาใช่เหรอ
เออ
เอ้ยแล้วมันตีเรา แล้วใครตีตายอ่ะใครตายวะ
ไม่รู้ใครตายไม่รู้
เอาแหลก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 เอ้ยใครตีวะ
คิดที่ข้อ ไอ้มินมันตีว่ะ
วิชื่ออะไรเนี่ย
มันตี
วิชื่ออะไร
วิเจอวิซาซาทูฟันหาเนี่ยตีมันอยู่เนี่ย
ไหนทูฟัดห้าอะไร
เห็นยังล่ะ
55เนี่ยนะ
อือฮะฮ่าฮ่าอะไรทูฟันห้า เนี่ยใครเนี่ยมินอยู่ไหนเนี่ยมินชื่อว่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ
นี่มินเราฆ่าไปแล้วเราฆ่าแล้ว
นี่ไงอยู่ด้านหลังเนี่ยดูชื่อดิ
มินเราฆ่ามินแล้ว โอ้
วิ
ย <laughs> มินจะตาย
เหลือหัวใจครึ่งแล้วนะ
เอามินเอาตายเลยปะล่ะแล้วมินก็ไปเกิดแล้วก็มาหาเราเพราะมินเลือดเหลือน้อยแล้ว
เจอข้าวครับแล้วมาทำอะไรได้เออมีโต๊ะคราฟด้วย
เอาเฮ้ยมินอยู่ไหนมินไปไหนแล้วล่ะ
บิเรามาโต๊ะข้าวแล้วบิ
เอาไง
เออ
ต้องข้าวอยู่ตรงไหนวะ
แล้วมันได้ป่ะเนี่ยข้าว
ข้าวอยู่ตรงไหนวะ
ไม่ได้ข้าวเว้ยเฮ้ยยังรูด
มันไม่มีอาหารให้ไง
เออบางอันเว้ย เนี่ยเราต้องเสี่ยงโชคดูเว้ยเดี๋ยวไปเอาไว้ให้เอาไว้เผื่อ
ไม่เอาดาบอะไรมาด้วย
ไม่รู้ดิ เนี่ยแล้วเอ้ยใครตีวะตายเลย
เราเอ้ยไม่ใช่เราตีนี่คนข้างหลังมันมาตีเว้ยมันจะไฟเหรอทำเพื่อนฆ่าจะไฟเหรอ
อ้าวโดนไฟแน่วิเราฝั่งน้ำเงินเอาใครวะเนี่ย
เอาเว้ยแม่งฆ่าไอตัวที่ฆ่ามีแม่งฆ่ากระจายเลยวะ
เอาหลุดว่ะ
เอ้ยเอ้ยแม่งตีเราเอื้อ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 นะฮะแล้วก็มากันแล้ว
เราก็มากันแล้วนะครับจากหลุด
เออปากกากา
อะไร โอ้ย
เฮ้ยทีมแดง
ทีมแดง
ตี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 
ตีดิเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้อะตีแล้วเนี่ยไม่โดนอะ
เออตีไม่โดนวะเอาเฮ้ยแม่งโกง
เอ้าแล้วทำไมมันขยับได้อะ
เอาแม่งโกงมาเนี่ยเฮ้ยไม่มีขนมปังมีนี่
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
เอามาเอาอาหารมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีใครตีออกจะตาย
เอ้ยมันตีเราเว้ยจะตายแล้ว
เออมีนขอโทษเราตาย
ขอเจอใจ
แล้ว เฮ้ยมีนแล้วเรามาเกิดไหนนี่
เอ้าแล้วเราไปกดอะไรวะ
มีนอยู่ทีมอะไรอ่ะมีนอยู่ฝั่งทีมอะไร
เอื้อตายแล้วโอ้โหไม่เคยชนะครับผมวิอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ฝั่งแดง
อุ้ยแดงแม่งตีเว้ย
คามิน
อะไร
ตายแล้วใช่ปะ
อย่าเออตายแล้วดิมาช่วยตีดิ
แล้วพี่ มินฆ่าได้คนหนึ่งใช่ปะ
ไม่รู้
มินฆ่าได้คนหนึ่งแล้วมินก็โดนค่ะ
มาช่วยคิวหน่อยดิ
เพื่อจะคิวกูเนี่ย
จะไปไหน
มินตกตาย
ตาม
มินเราเกิดด้วยกันแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ฆ่าแม่งดิฆ่าแม่งดิ
โคตร เอ้ยไหนบีอ่ะอ๋อนี่ไงผู้ท่านอะไรผู้อะไรเนี่ยชมเนี่ย
อยู่หลัง นี่ ลงสีฟ้านะมิน
เออลงไม่มาเถอะ
อ้วกมันไม่อยู่แล้ว
โอ้ยไอแดงอยู่เว้ย
แดงอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยเราคิวใครได้อะ เฮ้ยหรือว่าใครคิว
มีเนี่ยคิวมีเนี่ยคิวคนเฮ้ยทีมแดงทีมแดงมีลงมาฝั่งฟ้าทีมแดงอยู่อ้อเอื้อกก็เอื้อ
อยู่ไหนวะ
มีเนี่ยจะฆ่าเราแล้ว
ยังไม่ได้ฟันเลยนะเว้ย
มีน่ะฟันเราด้วย
นี่ไง
เออเอื้อเอื้อมินช่วยเราก่อนเอื้อ
เอามันตายยัง
มันตายแล้วมินฆ่าเยอะแล้วนะ โอ้ยไม่มีอาหาร
อาหารไม่มีมีข้าวอันเดียว
เอาไปทุบต่อ
ไปล่าอาหาร
เฮ้ยไม่มีคนมีลูกธนูมีระวังเอือ
ใครวะ skeleton ใครมี
เฮ้ยมีฆ่า skeleton แล้วเอาลูกธนูมาแบ่งกัน
เออมี creeper ด้วยบอกแค่นั้น เฮ้ยมีคนหลอยหลังว่ะวิ
นะ คนเลยหลังใคร ใครตายวะ
นั่นตายเลย
เพื่อมันตี
กดผิด
มีกดออกไง นี่
ก็เข้ากันมาได้แล้วนะก็แหลกมาก
เอื้อเอื้อเอื้อมีเรามีตีรัวๆเลย
ไหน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 ใครวะเนี่ยยืนอ๋อวิ
มีทีมแดงมีทีมแดงอยู่นู่นอยู่นู่น
ฆ่าเลยวะฆ่าเลยวะ
ฆ่าไม่ทันอ่ะวิ่งไปไม่ทันอ่ะ
อ้าวเราฆ่าแล้วเนี่ยเอ้ยหรือว่ามันแหลกวะ
เออมันแหลกมันแหลก ตีไม่โดน
ฟันมันไม่โดนเลยว่ะ
วะ
สาวว่าฟันโดนนะเว้ย
เฮ้ยตกมาเลือดก็ไม่ลดเลย
เฮ้ยใครว่าหัว สีฟ้าเนี่ย
ไม่รู้มีเราลงมาแล้วนะ มีออกเซิร์ฟเถอะเปลี่ยนเซิร์ฟอ่ะ มีเปลี่ยนเซิร์ฟกัน
ขอจบ part นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เอาเฮ้ยกดผิดกดผิด